อ้าว ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง
มาแม่นั่งด้วย
ปิดปากเสียบ้าง <coughs> แล้วมานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก
ปวดเยี่ยวอ่ะ
ปิดปากแล้วไม่คุยกันแล้วตอนนี้เงียบ นิ่ง เอาหายใจเข้าผ่อนคลายสบายสบาย <coughs> ด้วยใจที่สงบเย็น เอาหายใจเข้าผ่อนคลายสบายสบาย ด้วยใจที่สงบเย็นอย่าเก่งนะนั่งให้เป็นธรรมชาติ นั่งให้สบายสบาย หายใจเข้าก็สบาย หายใจออกก็สบาย <coughs> วางความคิด เปลี่ยนจากความคิดเป็นความรู้สึกตัว คือรู้สึกตัวอยู่ที่ลมหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าไร้เราไร้คิด หายใจออกไร้เราไร้คิด มีแต่ความรู้สึกตัว ที่ผ่อนคลาย <coughs> คำว่าผ่อนคลายก็คือรู้สึกสบายหายใจเข้าก็สบายสบายให้เป็นธรรมชาติ พอสุดลมก็พักประมาณ3 วินาที1 2 3โดยประมาณ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้าลมหายใจผ่านจมูก ผ่านลำคอผ่านทรวงอกถึงกลางท้อง พอสุดลมก็นิ่งพักประมาณ3 วินาที1 2 3โดยประมาณแต่ไม่ต้องนับ แล้วก็หายใจออกผ่อนคลายสบายๆจากกลางท้องผ่านทรวงอกผ่านลำคอถึงปลายจมูก วางความคิด เปลี่ยนจากความคิดเป็นความรู้สึกตัวอยู่กับลมเข้าลมออก คนเรามีลมมันก็มีเรื่อง หมดลมก็หมดเรื่อง <coughs> เพื่อนแท้ของเราทุกคนคือลมหายใจ วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ วันนี้เราก็ยังมีชีวิตอยู่ กว่าเราจะได้เป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนา <coughs> มีโอกาสได้มาเข้าวัดฟังธรรมนี่ ไม่ใช่ง่ายๆนะบางที เรามีกรรมมากเราบางทีจะไปวัดไปวาไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปสนทนาธรรม ก็ไม่มีโอกาสนะ กว่าจะมีโอกาสดีๆอย่างนี้ <coughs> ที่เราได้ชักชวนกันมานี่ถือว่าเป็นบุญกุศลความดีของเรา เพราะนั้นเพื่อนแท้ของเราก็คือลมหายใจ และที่ตามเราไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือบุญ บุญและบาป แต่ถ้าบาปพาไปมันก็จะไปสู่อบายภูมิไปสู่ภูมิภพที่ไม่ดี แต่ถ้าบุญพาไปนี่ก็ไปสู่อย่างน้อยๆก็มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ แต่ถ้าเราจากโลกนี้ไปด้วยความสงบด้วยอารมณ์ของฌานสมาธิ เราก็ไปเป็นพรหม แต่ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของรูปนามเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นว่าที่สุดแล้วคนเราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไป เมื่อตายแล้วเผาแล้วเห็นไหมไม่เหลืออะไรเลยสรรพสิ่งกลับคืนสู่ดิน พระธรรมชี้แสงสว่างรุ่งเรืองกลางใจคน คนเราจะจนจะรวยจะเศรษฐียาจกวันนี้พกขอทานที่สุดแล้วพอเผาแล้วก็กลายเป็นเถ้าถ่าน <coughs> เงินทองข้าวของสมบัติพระสถานสามีภรรยาบุตรสมบัติเลิกสวนไรนา บ้านรถมันเอาไปไม่ได้ เพราะนั้นคนฉลาดต้องแปลจากโลกิยทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ นี่เราเป็นผู้มีสติปัญญานี่ พอเรารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอึดอัด ขุ่นมัวมีโอกาสเราก็ ไปกราบพระไปวัดวาไปสนทนาธรรมไปฟังธรรมไปนั่งสมาธิภาวนา ได้นิดได้หน่อยมันก็เป็นการเสริมบุญบารมีของเรา สุโขปุญญสาอุจโยเนี่ย <coughs> การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข นี่ก็โอ้ในเสริมบารมีนี่เป็นส่งท้ายปีเก่าจะเข้าปีใหม่นี่ อะไรที่มันคาจิตคาใจในสิ่งที่ไม่ดีค้างคาอยู่เราก็ปล่อยวางไปให้อภัยไป หยุดความโกรธด้วยการให้อภัยหยุดความห่วงหาอะไรด้วยการปล่อยวาง จะส่งท้ายปีเก่าเข้าปีใหม่ครอบครัวของเสกมา <coughs> วัดป่าเชตวันทั้งลูกหลาน ก็ขอให้ประสบไปสิ่งที่ดีมั่งมีสีสุขร่มเย็นเป็นสุขพ้นทุกข์พ้นภัยของแจ้งตาใสใจสว่าง ขอบุญนี้จงไปถึงโยมพ่อโยมแม่ที่ล่วงลับไปแล้วโยมพ่อสิทธิ์เจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาเอวังก็มีด้วยประการละจิตนี้แหละต่อไปก็แผ่เมตตา ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุข
ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุข
ขออย่าได้มีทุกข์
ขออย่าได้มีทุกข์
ขออย่าได้มีเวร
ขออย่าได้มีเวร
ขออย่าได้มีความอาฆาต
ขออย่าได้มีความอาฆาต
พยาบาทเดือดร้อน
พยาบาทเดือดร้อน
ขออย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ขออย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ขอให้มีความสุขกายสบายใจ
ขอให้มีความสุขกายสบายใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจาก
ให้พ้นจาก
ทุกภัยพิบัติ
ทุกภัยพิบัติ
ทั้งสิ้นเทิน <coughs> อิทังเม
อิทังเม
สัพพะเทวานังโหตุ
สัพพะเทวังโหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
สัพเพเทวานัง
สัพเพเทวานัง
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่เทพเทวา
แก่เทพ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษา
และครอบครัวบริวาร
และครอบครัวบริวาร
ขอเทพเทวารักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงมีส่วนแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้นั่งสมาธิภาวนา
ได้นั่งสมาธิภาวนา
สัตว์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
<coughs> มีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
มีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
มิตรสหายบริวาร
สหายบริวาร
<coughs> คุณบิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
<coughs> บุตรชายบุตรหญิง
บุตรชายบุตรหญิง
คุณครูประชาจารย์
คุณครูประชาจารย์
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย
<coughs> จงอย่ามีกรรมมีเวร
จงอย่ามีกรรมมีเวร
จงอย่าเบียดเบียน
จงอย่าเบียดเบียน
ซึ่งกันและกัน
กันและกัน
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงได้รับส่วนบุญ
จงได้รับส่วนบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
<coughs> ได้บำเพ็ญ
ได้บำเพ็ญ
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
<coughs> ด้วยแล้วนั้นเถิด
แล้วนั้น
อโหสิกัมมัง
อโหสิกรรมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกรรมัง
<coughs> อโหสิกัมมัง
อโหสิกรรมัง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
กรรมหน้าติเตียนอันใด
กรรมหน้าติเตียนอันใด
ที่ข้าพเจ้าและครอบครัว
ที่ข้าพเจ้าและครอบ
ได้เคยสบประมาท
ได้สบประมาท
<coughs> และพลาดพลั้ง
ได้พลาดพลั้ง
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ที่ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
มีมารสิงสู่ก็ดี
มีมารสิงสู่ก็ดี
ในคุณพระพุทธเจ้า
ในคุณพระพุทธเจ้า
ในคุณพระธรรมเจ้า
ในคุณพระธรรมเจ้า
<coughs> ในคุณพระสงฆ์เจ้า
ในคุณพระสงฆ์เจ้า
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
บรรพบุรุษ
บรรพ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
สายโลหิตเทวาอารักษ์
สายโลหิต
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
พระแม่ธรณีพระแม่คงคา
พระแม่ธรณี พระแม่คงคา
พระเพิงพระพาย
พระเพลิงพระพาย
ตลอดจน
ตลอดจน
ที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีคุณศีลห้า
ที่รู้ก็ดี ก็ดี คุณศีลห้า
คุณศีลแปด <coughs> คุณศีล
คุณศีลแปด คุณศีล10
10 คุณศีล 227ข้าพเจ้าขอขมากรรม
คุณ 227ขอข้าพเจ้าขอ
ขอให้กับกาย
ให้กับกาย
<coughs> หายบาป
หายบาป
หายกรรม
หายกรรม
หายเวร
หายเวร
หายโทษ
หายโทษ
ขอจงโปรด
ขอจงโปรด
อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า
อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
และครอบครัว เพื่อข้าพเจ้า
เพื่อข้าพเจ้า
จะได้สำรวมกายวาจาใจ
รวม
ประพฤติปฏิบัติตาม
ประพฤติปฏิบัติ
พระธรรมคำสอน
ทำความ
แห่งสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบต่อไปขอบุญกุศลนี้ จงไปถึง ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้า
ขอบุญกุศล
ได้บำเพ็ญในวันนี้จงไปถึงโยมพ่อสิทธิ์
ได้
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
และบรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่เกี่ยวเนื่องข้าพเจ้าด้วยเถิด เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุสัพพทาขอความปรารถนาของลูกหลานจงสำเร็จจงสำเร็จโดยฉับพลันเถิดเจริญพร เจริญธรรมบุญรักษา